สิ้นสุดการรอคอย ใบเฟิร์นคว้ารางวัลใหญ่ของภาพยนตร์ครั้งแรกในชีวิต นับได้ว่าเป็นนางเอกสาวที่มีชื่อเสียงโด่งดังและมีผลงานนับไม่ถ้วนอย่างใบเฟิร์นพิมชนก ด้วยหน้าตาสวยความสามารถหลากหลายของเธอทำให้มีแฟนคลับชื่นชอบและติดตามทั้งในและต่างประเทศ นอกจากเธอนั้นจะมีผลงานผ่านจอแก้วแล้วก็มีผลงานด้านภาพยนตร์ด้วยอย่างเรื่องอ้ายคนหล่อลวง ล่าสุดใบเฟิร์นได้รับรางวัลแรกในชีวิตเป็นรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์อ้ายคนหล่อลวง จากคณะกรรมการภาพยนตร์ไทยชมรมวิจารณ์บันเทิงหลังรอเคยมาสิบกว่าปี เนื่องจากที่ผ่านมาเคยมีแต่โอกาสเข้าชิงแต่ไม่เคยได้มาก่อน ทางทีมงาน PNews ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ